เอานะครับผมนะ เพราะว่าเอ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องไปเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องมาวิน Channel นะครับ อ่าพร้อมด้วยนุ่มอามคนเดิม ช่องคนซองเลขนะครับสิได้พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภอยู่
นี่ครับผมท่านผู้ชม
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับมื้อนี้เพิ่นกะ
นะครับ ก็บ่าวชัยเข้ามาบ่าวชัยนะครับ
มา อ่าอยู่ที่ครับอยู่วัดบ้านปลาขาวนะครับ
พ่อสำรวยก็ยังอยู่นะครับ สวัสดีครับผม
ครับท่านผู้ชม
โอ้พ่อเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวมา
ผู้ที่พามากก็คือพ่อสำรวยนะครับ
ไอ้ไข่ผมบ่หูได้พอว่าไอ้ไข่อยู่นี่
พ่อสำรวยสมอาสานะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพ่อรวยครับผม
บ่หูเลย
ครับสวัสดีครับ
อืม
ครับผม
อืม
อ่าผมได้ยินข่าวไหมพ่อรวยว่าอยู่นี่น่ะ มีผู้มาจุดธูปขอโชคขอลาภ
อืม
เคยถือน้ำเลยครับเป็นบ่
ครับผม
ครับ
เพราะอืมได้ยินพอล่องเบาให้ฟังอยู่
อืม
เอาถูกเจจ้ะ
อ่าครับ
แม่นอยู่ครับท่านผู้ชม
ครับมื้อนี้แหละครับสิกะสิบ่ให้พลาดครับเพราะว่าแต่ว่าผมสังเกตเบิ่ง
แม่น
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เพิ่นบ่มีแว่นตาใส่นุ่มอามเพิ่นมักชุดทหารมักใส่แว่นตาดำเด้
อืม เอาวิน งวดนี้แหละเพื่อนที่ให้โชคเพื่อนที่ได้ใส่แว่นตาใส่ทหารหนังตรงตะติกได้แน่นอน
นะ แมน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 
พอยังมาทีเพราะว่าเพิ่นบ่มีนี่เพิ่นที่ให้โชคงวดนี้แน่นอน
อืม
เป็นได้หอนเฮียน
ถูกต้องถูกต้องนุ่มอาม
เออนะพอนะ
สิได้หาแว่นตามาให้ใส่เพิ่นนำ
งวดนี้จะได้ท่านผู้ชม นะครับนี่ครับผม
นะครับท่านผู้ชม นี่พี่เบิ้งครับ
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับผม
ครับแว่นตาบ่มีเลยครับนี่ต้องหาแว่นตาดำมาใส่เพิ่นนะครับนี่
ผมก็เพิ่ง ก็เพิ่งอ่ามาเจอท่านผู้ชม
เพราะว่า นี่เพิ่นเลี้ยวซ่องแดด ครับ อ่าแดดแดดส่องสายตาเพิ่นเนาะครับนี่ท่านผู้ชม นี่ครับ ต้องหาแว่นตาดำมาให้เพิ่นแหละครับนี่
อืม
เพราะว่าแดดส่องเพิ่น นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ท่านผู้ชม เนี่ยมีคาถามีทองเห็นปะ วัดบ้านปลาขาวนะครับ ผมเห็นแต่คนสองเรียกเขาพูดว่าวัดลาดปลาขาววันนี้พวกนี้
อืม
วัดบ้านปลาขาวนะครับซื้อมันคือกันจองจองกันซื้อ
ครับ
เออผมนึกว่าฮอดลาดไอ้ฮอดลาดอินท่าเหรอ
เออขอยจะว่าขอยอยู่อยู่มันอยู่ด้านเป็นข้างอะไร
<laughs>
วัดบ้านป่าข้าว
ครับ
หมู่ที่สาม
ครับพอ
แดดกับที่ซ่องแน่ครับ
ตำบลปากคาขัน
อ่าพ่อ
ท่านผู้ชม
ครับ
ณจุดตรงนี้ตั้งมาหลายปีหรือยังพ่อ
ประมาณ ประมาณประมาณสองสามปีแล้วมั้ง
สองสามปีมาพอนะ
ยังยังหน่อยเลย
อืม ครับ
อืม สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อน ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ นอนเนาะเนาะเนาะวินเนาะ
แม่น
เพราะว่าผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้มามามาก่อนเลยว่าว่ามีที่นี่ ก็เห็นแต่ไอ้วินบ่อยฟังอยู่แต่ว่าบอกหู
ครับ
อืม
เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่บ้านนี้เพิ่นบอกนะครับ ว่า
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะชัย
เพิ่นให้เลขถือถือเรื่อยครับท่านผู้ชม
จุดเลขทูป ไอ้จุดทูปสามดอกนะ
อืม
อ่าเออ อ่าพอดีทูปไอ้ไข่ไหมโอเคครับผม
ไข่อ้าย
อ่า
อืม
นะครับ จุดธูปสามดอกนะครับ ขอเพิ่นถ้าถ้าถ้าจะมาแก้บนก็ต้องดอกเดียวนะครับตอนขอจุดสามดอกก่อน
อ่า ถูกต้องครับ
อ่านะครับ อ่าที่ไข่เด็กวัดเจดีย์กับพ่อผมรวย โอ้พอกันขอขอบคุณพอเด้อที่พามาที่ไปคลิปมันคลิปนี้
ครับ ตามนั้นนะครับ ท่านผู้ชม
พามามาขนาดนี้
เดี๋ยวให้บ่าวชัยเพิ่นเตรียม
เงียน
ธูปเทียน
อืม
ก่อนนะครับ ผมก็สิพาท่านผู้ชมเบิ่งรอบๆนี่เนาะครับ
ใกล้ดิ ใกล้
เบิ่งรอบๆนี่ อยู่ข้างหลังไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ก็สิมีต้นโพธิ์นะครับ
บางทีเป็นเด็กมายุ่งนี่ สวัสดีครับผม
มีต้นโพธิ์เอ่อ
โดนแล้ว
ต้นโพธิ์นี่ก็สิ
มาแต่ถึงโดนแล้ว
เป็นต้นโพธิ์เก่าแก่แล้วนะครับเนี่ยอายุหลายปีแล้วครับ
มาโดนจังไหนโอ้จะมาพร้อมกันบ้างหัน
ทางด้านโน้นก็มีต้นโพธิ์นั่นด้วยครับผม
มาพร้อมกันน้ำเกลือ
เป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับร่ม
มาโดนตรงไหน
ร่มรื่นสงบ นะครับ
เขาบอกมาโดน
ดูด้านนี้ก็จะเป็น
โดนตัวไหนโดนตัวไหน
เป็นโบสถ์นะครับ มีลูกนิมิต โอ้สวยงามครับท่านผู้ชม เบิ่งลูกนิมิตเพิ่นครับ เป็นลูกนิมิตประจำปี อ่า ปีเกิด สิบสองนักษัตริย์นะครับ นี่อันนี้กับทั้งนี้ว่าเป็นอะไรครับนี่ปีขานบ่ครับ ปีขานปีเถาะไล่ไปนะครับ ตามปีเกิด อันนี้ก็ปีมะโรงนะครับท่านผู้ชมมันปีจอครับ ครับผม ครับผม อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ครับ เป็นรูปปั้น ท่านเจ้าอาวาส องค์องค์เก่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลวงปู่มาครับผมครับไปไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปด้านหน้าด้วยกันไปสักการะ บูชาบอกกล่าว ขอโชคขอลาภนะครับ เอาเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไอ้ไข่วัดบ้านปลาค้าวจะ มหาเถโรลาภะลาภาพระวันตุเม สาธุขอโชคขอลาภเด้อเจ้าขอ อ่ารางวัลที่หนึ่ง
เด็กถ่ายสามตัวแล้วเด้อ
วันที่ สิบหก
ใครเอ่ย
ตุลาข้างหน้านี่ขอให้
อ่า
ได้ แต่แม่นๆเด้อได้สามตัวตรงๆ แล้วก็เพิ่นก็สิซื้อแว่นตามาให้ไอ้ใส่ หาถุงยามมาให้ใส่หนังสือเออ
หาเฮียนใหม่มาอยู่
ขอ อ่าโชคขอลาภนำขอเพิ่นบนนี้พ้นสิน สาธุ
สาธุอ่ะไหนนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับท่านผู้ชม
สามดอกครับ มาสามดอกสามดอกสามดอก
เอาละท่านผู้ชมนะครับมากราบไหว้บอกกล่าวไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผมท่าน
เอาแล้ว
เอาแล้วหันตูดมาแล้วครับ
ผู้ชมนะ
<laughs> ลำกล้องอยู่ที่หนุ่มอามโอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
ระวังนะ
บ่าวเกียรติคอยจะยิงฆ่าศึกใส่ผมอยู่เรื่อยเลย ถ้าเป็นอย่างกันโมอยากจะโง่นะ
ระวัง ระวังนะ ระวังนะ
มันก็เจ็บ
ผมก็โดนมาแล้ว
จองเวทจองกรรมแต่เกียรติเอ้ย นะ
ถึงมาแล้วนะ ผมน่ะผากปิวแวนเลยดิ
มักแต่ ดังลงมาเป็นบ่
มาไม่ได้ครับ
ยังมาเลย
เป็นอย่าง
ต้นขา
ผ่อนขา โอ้แสดงว่าขาแลนเร็ว
เย่
มาแล้วแล้วเราเขียนนะมาดี
เรื่องมา
มาแล้ว
อ้าวโอ้ครับท่านผู้ชม
อ่ะมาครับ
พอดีครับ
มากราบไหว้บอกกล่าว
พอร่องมาแล้วครับ ประธานสภาครับมานะครับพอร่องสวัสดีครับ
ไอ้เขียดเอ้ยไม่ใช่ ไอ้ไข่
สวัสดีครับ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 
เชิญเชิญข้างในเลยครับมา
นะครับ ผม
เอาถูกมาสามดอกแบ่งให้
ผมเก่งใจอยู่นะครับกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะ
เดี๋ยวรถตู้จอดอยู่รถ
เพิ่นให้
ท่านผู้ชมนะ
ผู้ตายมันหันจะได้มาตะแม่น
ใบสามดอกนี่สามดอก
อ่านะครับเดี๋ยวผมขอก่อนนะครับผมนะ
ไปฝ่ายขอเลขนั่นก่อน เออ ไปมาทางทีเลยครับ
ไป
เปิดกล้องแล้วตั้งกล้องแล้วนะครับ
พอดีเห็นรถตู้จอดอยู่คือดอนผู้ตามไปมาจอดรถไม่เห็นเลยมาตรงนี้
นั่งพอด้วย เอาพี่ก็ได้
ยังไม่ได้เลย
นั่งบ่ได้ติเออเอาเอาเอาตามสะดวกเลยครับก็พอเล่า
นั่ง ยืนเลย
คุกเข้าเลย
ครับท่านผู้ชมพอรวยเล่าเป็น
เออ
เก่านอกแขนขาหัวเข่ากับบ่ใครดีครับ สำหรับพอรวยนะครับ อ่าพอล่องกาวเลยครับ
ครับสาธุ ตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติติกุมาไข่วัดบ้านปลาข้าวจะมาหาเทโลลาภะอาภาปวันตุเมสาธุเด้อไอ้ไข่เจ้าที่เจ้าตั้งหลวงพ่อใหญ่ วัดและภูมิบ้านก็ได้ผู้ขานายจำลองอยู่เลี้ยงความ นุ่มบามกับ บิน
ช่องนมอามคนเดิมมาวินชาแนลพร้อมด้วย
เออ อามคน มาวินชาแนล
คนสองเลข
ซ่อง ช่องคนซองเลข
มา ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่และเจ้าที่เจ้าทางวัดเขาวัด
ครับ ทั้งพอรวยเบ้าใช่เบ้าเขียน
บ้านปลาข้าวของเขาก็ได้ ให้เด็กสามตัวตรงๆเออรู้
เออตกใจ
นี่ก็ได้
เขียดเอ้ยจองเวทจองกรรมไปหอใส
ใครไม่เจ้า
แขนตัวยืม
โอ้
เอาไหไหมเจ้า เจ้ามาไหสิ
อ่ะ อาวินเป็นขยะเต็มที่เลย
งวด
จัดหนักๆ
งวดสามสอง
เอา
แปดสามตรงตรงนี่พอพอมาจุดถูกไปนี่
เต็มเต็มเลยพอโอ
ได้สามสองแปด้ พอพันว่ามันออกห้าน้อยพอพอซื้อมันเรื่องโอ้ยออกข้างบนออกสามสองล่างออกแปดสามตรงตรงได้วันนี้
เอาเขา
พอเอ้ยมาเปิดงานให้นะพอ
เออเขย่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
ฮะ
จัดตรงๆกันนะสาม
รวย จับรถไถ
ฮะ
ตัว
มาล่องแล้ว
พอร่องพอร่องพอร่อง
เด้อไอ้ใคร
บ่ต้องลองเอาอีหลีเลย
เอาอีดีได้วัน
พอเอาอีกได้พอเด้อ
มันมาเดินกวดวันหันบ่
ทีนี้ผมก็
บ่หมานเด้หมานร้อยเดียวขาดทุน
อยู่ที่ขอนนี่แหละอยู่ที่ที่เขาทำไว้
ปุกลิกโดนแล้วครับ
ครั้งแรกครับผมนะครับ ได้มาหมายเลขสี่นะครับผมนะ
หมายเลขสี่นะครับท่านผู้ชม หมายเลข
สี่นะครับ
เซียมซี่เขย่าได้หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชม
ครับเอาอีกทีนึงเนาะ
ต้องมาสามเสียง
สามแปดสามตัว
สามตัวอ้าวเห็นเลข
ครับ
ครั้งที่สองครับผม ได้มาหมายเลขหนึ่งครับผม
หมายเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
บ่
หนึ่งนะครับ
ดันกันละได้สองละอีกหนึ่ง
สามตัวตรง
เอาตัวนี้นะปลูกเหล็ก
โอ้โหครั้งที่สามครับผม
จะบอกนะ
ได้มาหมายเลข
ยัง
อ้าวผมเองหมายเลขเจ็ดครับผม
หมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม
สี่หนึ่งเจ็ด
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เจ็ด
สาธุ
ตรงไหม
ตรงตรงครับ
นะครับท่านผู้ชม อ่าอ่ะ
ให้พอรวยพอล่วงให้
ครับผม
ลงลงลง
ขอลองเลยครับผม
ผู้นี่เนาะเออ
ขออีหลีซะก็ต้องขอล้อเอาอีหลีเลยขอล้อเอาสามตัวตรงๆเลย
ผมร่องเอาอีดีแต่ว่าคือบ่ลงมือ
เอา
เอาท่านผู้ชมขอโทษเด้อขอจะไปเปลี่ยนไหไหมให้หรอก
เป็น ให้หน่อยโพด
เดี๋ยวท่านผู้ชมเขย่าไหนะครับ
เอามีข้าวเหนียวแล้วเอารถมือลมมือวัวบ่ลม
สี่
นี่นี่พอ
หนึ่งเจ็ด
เอาเรียกรถเนาะ
ลูกแรกครับผม ได้มาหมายเลขหกครับผม
หมายเลขหก
หกกับเก้าตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม
ตัวเดียวกัน
บ่เอาไอ้
ได้เก้าหกด้วย
เอาทูบไปได้
จังไรเอาเอาคุณโตต้าเด้อตึ๊ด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 อ่าโอเคคูปตาพอเอาสตาร์ทตัวไถเข้ามาครั้งที่สองครับผม ได้มาหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชม
สี่ครับ
สี่ครับท่านผู้ชม
คือคือจับแม่นจะมาสี่กันต้องสตาร์ทแล้วมันเหมือน
มันเลยมันโคตรตาเลย
ไอ้เอ้ยตรงๆได้ไปเลย
มาเป็นดังกะติกเลี้ยงผายไหม
เปลี่ยนเฮียหน่อยพ่อ
เห็นไหมหมดเลยเห็นไหมหมดเลย
แล้วแต่ให้สามตัวตรง
ครั้งที่สามครับผม ได้มาหมายเลขเจ็ดครับผมอ้าว
อย่างนั้น
ตรงกันเป๊ะเลยที่เจ็ดเจ็ดสี่
สรุปสามตัวใครตัวไหนเนี่ย
ใครครั้งแรกได้มาหกครั้งสองได้มาสี่ครั้งสามได้มาเจ็ด
ครับ
หกสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดครับผม
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เซียมซี่ได้สี่ หนึ่งเจ็ด
แมนตรงกันเลย
ตรงกันเลย
เป๊ะเลย
วนอยู่นี่เอา
ช่อง
ไอ้ไข่เอ้ยถ้าให้โชคให้ลาภงวดนี้ได้ไอ้ไข่เด้อให้เพิ่นได้
เนี่ย สิเปลี่ยนให้หมดละผ้าหนังกระติก
ที่ได้เปลี่ยนผ้ามีหนังกระติกมีชุดทหาร
ปืนเคยซื้อให้ก็ได้
ของลงของเล่น
รถถังใครมัก
ถ่าย แมนให้โชคให้ลาภงวดนี้เด้องวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เด้อไอ้ไข่เด้อ
ได้ใส่เล่แบนสีดำพร้อม
แมน
ไอ้ไข่เอ้ย
อ่าถ่ายไข่ก็ให้ปึ๊บปรบมือไอ้ไข่โอ้งวดนี้มาแน่นอนครับผม โอเคโอเคเฮงๆด้วยเด้อสาธุไปท่านผู้ชมเรียบร้อยไปเฮ้า
เดี๋ยวไปเบิ้งเลขธูปนำกันเนาะครับท่านผู้ชม
รอเหล็กถูกอย่างเดียว
ยูทูบไปญี่ปุ่นติ
อยู่ตรง
เดี๋ยวดูเลขธูปด้วยกันครับท่านผู้ชม
นี่ไหม
ตรงๆเลยครับผมท่านผู้ชม
เมื่อ
อืม
อืม
ฝนตกหันพอไปจุดจุพุ่น
ครับ
อืม
ยำทุบนี่ก็ไปได้หนึ่ง หนึ่งสองแปดอาเอากันว่าก็ได้หนึ่งสองแปดที่แปด
ครับผมอืม ครับผม
แต่ไม่ได้จุดอยู่นี่เพราะว่าฝนตกไหม
อืม อ๋อ
ฝนตกลิ้นมือแปดคำมือ
นี่นี่เขาเขาเคยได้โชว์ได้ลาบ
กัน
อันนี้เบื้องแล้ว
หึ
แมน
พอลอง
ครับ
เฮ้ยมันวาม
ครับ
ขันแมนงวดนี้เนาะ
อืม
อืม
ไอ้ไข่เป็นไห้ตรงๆเลขไทายแล้ววันที่หนึ่งประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม สิบหก
แล้วไม่ได้ทูบ
ห้า เพิ่นสิได้ฮอดหลังคา
ครับ
แมนพอ
ได้ใส่แว่นตาดำได้ได้ใส่สุดทหาร
โอ้บอกเลยคนลุกเลยพอเอ้ย คนลุกเลย
เอาสุดทหารไม่เพิ่น
คนลุกเลย
อืม
อืมนะครับ
ขาแดงพอมาเปลี่ยนของเตี้ยแดงตีพ่อซื้อให้
อ่าครับ
รถถัง
อืม
ครับครับ
กับปืนตอนนั้นถือหลายดอก
เฮ้ยพอ ซึ่งไอ้ไข่นี่เป็นห้างเหินมาโดนแล้ว
ครับบ่มีผู้ไป
งวดนี้นะ
ครับ
บ่ผาด
อืม
บ่พลาด
ท่านผู้ชมครับ สังเกตดีนะถ้ามาขอนานๆมาขอทีเลยหรือว่าเป็นนี่ซึ่งผมเพิ่งจะรู้ว่าวัดบ้านปะขาวเนี่ยมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อยู่ที่นี่ด้วยเพราะว่าผมไม่เคยรู้มาก่อน
อืม อ่า นี่ครับท่านผู้ชมขนาดนมอามก็ยังไม่รู้นะครับ
ณจุดนี้เลย ไม่เคยถ้ารู้เนี่ยคงมาตั้งนานแล้วแต่เพราะว่าไม่รู้
ผม ผมมาประสานกับ นะครับมาประสานกับ
เพราะว่างวดนี้ถ้าได้มาขอตั้งใจขนาดนี้นะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ทาง
มาแน่งวดนี้
ทางวัดบ้านปลาขาวนะครับ
เตรียมตัวไว้เลยสามตัวตรง
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นผู้หลัก
นะครับผมนะ
เปลี่ยนให้หมดเลย
ผู้ใหญ่อยู่บ้านปลาขาวนี่นะครับ
เตรียมมาเลย
เออใส่ได้แว่นตาได้หนังกระติกไหม
ก็เพิ่นกับผ้า มานะครับนี่มาได้มาสักการะ
ถ้า
ขาแดง
บูชาเนาะครับ
ผู้ชม
ให้ไหม
ขอโชคขอลาภนำ
พ่อ
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
สมมติว่า ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่อยู่ณวัดบ้านปะเขาเนี่ยถ้าท่านผู้ชมที่เป็นติดตามเนี่ยเพิ่นอยากจะมากราบมาไหว้ซึ่งว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้พื้นที่ไม่
วัดบ้านปลาขาวนะครับ
ครับ
ต้องไปที่
ที่นี่ไกลๆ
ไกลๆ
เออ
ถ้าจะมากราบไหว้ได้ให้มาที่ไหนครับผม
ก็มาที่ที่วัดนี่เลยครับ
วัด
วัดนี้อยู่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
วัดบ้านปลาขาว
วัดบ้านปลาขาวตั้งอยู่ที่หมู่สามตำบลจำปาขันอำเภอสวนภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะมาแล้วมาแล้วมาที่นี่เลยมาขอโทษขอละเฮ้ยเพื่อนมาโอ้ไม่
อ่า ครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ฮะ เอา
เพื่อนมาเป็นฝูงเลย
ไปไป
<laughs> มาแล้ว
บาดเจ็บเยี่ยมหลบเลย <laughs> นะครับ
เบ้าเขียดเพิ่นย่านย่านเอ่อย่านหมามากัดเขียด
ถ้าใครอยากจะมานะครับมาที่
วัดบ้านปลา
วัดบ้านปลาขาวหมู่
ที่สาม
หมู่ที่สามตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
บนจำปาขัน จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ
ถูกต้องแล้วครับ
มาที่นี่ได้เลยนะครับผมนะ
ครับผม
มากราบมาไหว้มาขอโชคไอ้ไข่ใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง
มีลูกนิมิต
อืม
ใหญ่ที่สุดในโลกก็มียังไม่ได้ฉลอง
โอ้โห
ปีหกเจ็ดจะฉลอง
อืม ครับนี่ครับ
ปีหกเจ็ดใช่ไหม
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงจะฉลองลูกนิมิตใช่ไหมครับผม
ครับ นี่ครับ
ครับครับ
ลูกนิมิตยังสวยเลยครับ
นะครับ
หาเจ้าภาพเป็นเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตอยู่นี่
นี่สวยงามมากเลยครับ โอ
อื
ไล่สื่อที่ใส่
้ ครับ
ม
ครับ
นะครับนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม
นี่
อืม
วันที่ สิบเอ็ดสิบสองวันเจ้าอาวาสก็จะเอาลูกนิมิตลูกเอกมาขึ้นบน
ครับ
อืม
บนลูกละแสน
อื
ครับ
เจ้าภาพจากบางบัวทอง
ม
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวก็
พ่อพ่อรวยไปยืนเออยืนด้วยกันกัน
มาขอโชคขอลาภนะครับเพื่อนเพื่อนบอกว่ายังไม่มีซื้อได้ท่านผู้ชม
ครับ อ่า อ่า
ครับนั่นมีซื้อ
มาจับจองได้ป่าวะ
จับจองได้
มาจับจองได้ใช่ไหม
ลูกละ
อืม
หนึ่งหมื่นชื่อละหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ชื่อละหนึ่ง ชื่อ
อืม
เก้าสิบเก้าบาท
ละหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ลูกนิมิตลูกใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวผม
ใครอยากจะจับจองลูกนิมิตตรงนี้นะครับที่ใครไปจับ
ผมจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ครับ
ยังไม่จองไง
มีราศีประจำกันมาเกิดในปีมาเสงก็งูเล็ก
อืม
อ๋
เอา
ทั่วสลูขานของมาลงมาเสียงมีหมดเลยใครจะจองลูกไหนก็ได้ใครเกิดปีอะไรปีวอก
อ ครับผม หรือว่า
วอกลิงเหรอ
ถ้ามี เอฟ ซี ท่านไหนที่เพิ่นได้โชคได้ลาภหรือว่าเพิ่นยังไม่โชคได้ลาภแต่ว่าเพิ่นอยากจะมาที่นี่เนี่ย
สองราศี ครับ ครับ
ก็มาหาที่พ่อลองได้เนาะ
ครับครับ
ครับผมนะครับมาหาที่พ่อลองได้เพราะว่าเผื่อท่านไหนอยากจะร่วมทำลูกนิมิตตู้เซฟเนี่ยก็ถือหมายหมายถึงว่าเป็นตู้ที่ถูกที่สุดนะครับใช่ไหม
ครับ ครับ
เซฟเซฟ
เซฟไว้นะครับ
น้ำคอนไหม
เป็นตู้ตู้ที่ประหยัดที่สุดเพราะว่าเป็นตู้เซฟ
ขนาดตู้เซฟอะยังบอกเลขอะ
เอ้าเอ้า
ดูดิ
ตัวไหน
มีหมายเลขไหมครับ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์มีหมดครับผม
โอ้หลานถูกเลยโอ้ยนอน
ไอ้
โอ้ย
หยอกหยอกหยอก
เออ
เลขทูบไม่หมดหรอกครับท่านผู้ชม
เอา
เลขทูบนะครับเลขทูบได้มาหมายเลข
เอาเขียด เขียดลองดิ ลองดิเอาถ้าเขียด
หก เก้าเจ็ดครับผมท่านผู้ชม
อ้าวมีเจ็ดคือเขา
หกเก้าเจ็ดนะครับหรือเก้าเก้าเจ็ด
อืม
อย่าไปซองผู้บริจาคเขาไม่ซอง
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะ ขอท่านผู้ชมโชคดีเฮงเฮงรวยๆนะครับหรือว่าเป็นหก เก้าหนึ่งก็ได้เจ็ดเก้าหนึ่งก็ได้ นะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับตามนั้นเนาะ
แสงมาก
อืม
สรุปแล้วบ่าวเขียดไม่เคยเจอตู้เซฟ
นี่ครับท่านผู้ชม
สบาย โอ้ผมแบบนี่
มาดูเลขทูบด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ตรงตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะ
ลูกสองตันเลย
เป็นหก
ส่องเลข
ที่นี่สวยนะ
ธูปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะเป็นของไอ้ไข่นะครับวัด
เก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมหกเก้าเจ็ด
มันเที่ยวดีไปท้ายไป
บ้านปลาเขานะครับจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ชม
ไปไป สวยกับลูกภาพ
ครับผมอืม
อืม
ลูกนิมิต
อ้าวตามนั้นนะครับท่านผู้ชมหกเก้าเจ็ดครับผม
อย่าง
มีลมพัดมันออกสอบ
อ๋อ
สี่หมื่นก็อยู่ขอแง่ความหลังมากันเองไหม
ครับ
ท่านผู้ชมดู
กันเอง
อืม
เลขเรา
ที่ตัวตรงนี้ปีเดียว
จะส่องให้ท่านผู้ชมได้ดู
จ้างสอบเมื่อไหร่พอดี
อืม
นะครับเป็นเลขธูปนะครับที่เรา
มีกระเบื้องเลยฮะ เราคาแรงสี่หมื่น
นะครับท่านผู้ชมนะคือที่นี่สวยมาก
ทางทีมเขาได้จุดกันไว้ท่านผู้ชมเมื่อกี้นะ
ใครอยากจะมาเที่ยวอยากจะมากราบไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มาที่วัดบ้านปลาค้าวได้เลยนะครับผมนะวัดบ้านปลาค้าวหมู่ที่สามตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ว่าเผื่อได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ นี่นะครับ หกเก้าเจ็ด
หรือว่าพิมพ์ จี พี เอส มาได้เลยวัดบ้านปลาค้าว
หกเก้าเจ็ด
นะครับมีได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่สงบ
แน่นอนท่านผู้ชม
สงเงียมด้วยแล้วก็เงียบแล้วก็
จะ
มีแบบร่มรื่นมาทำมานั่งสมาธิจิต
ดูท่านผู้ชมนะเผื่อได้รับโชคกัน
นะพอเนาะเออมา
ครับ
น้อง
แบบนี้เลย
ไอ้นุ่มบามนุ่มบาม
ครับผม
แถวนี้นะถ้าเดินไม่ระวังหัวแตก
ก็จะมี
เพราะว่าล่มลื่น
ร่มรื่นโอ้โห
ลมลื่น
อืมนะครับ อืม
เล่นกันอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนะ อืมโอ้พอง่ายนะพอพอเลยนะ
อืม
โอ้ท่านผู้ชม
ครับ
ที่ท่านทำสิ่งสวยๆขนาดหญ้ายังนั่ง
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆโบสถ์นะครับ โบสถ์บ้านปลาค้าวหานะครับ เดี๋ยวผม ครับ
นี่คือหลวงพ่อปู่ วัดชายามา
อืม ครับ สวัสดีครับ อ่ายังไงครับ เห็นเลขบ่ครับน้ำมันนี่ <laughs> นะครับ สวยงามมากครับโบสถ์นี่โบสถ์บ้านปะค้าวครับ ท่านที่มีศรัทธาก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับ มาจับจองลูกนิมิต ที่จะร่วมทำบุญเห็นว่าลูกลูกละหมื่นกว่าๆนี่แหละครับ ลูกนิมิตที่ใหญ่มาก นะครับ ท่านผู้ชม เบาใช่น้ำหาปีลิง พูนอยู่ด้านพุ่นเบาใช่พุ่นลิง
อยู่ไกลหมดแต่จะมาจองจังลูกไม่ได้จองก็คือ
<laughs> อันนะครับ
ตันกว่านะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ก็จะขอกราบลา รูปปั้น เจ้าวาดนะครับ เจ้าวาดองค์เดิมกับ ไอ้ไข่เด็กวัดบ้านปะค้าวนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะวัดบ้านปะค้าวนะครับ แล้วก็ ลา เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีปังๆรวยๆ กันทุกคนนะครับ เดินทางขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตราย ทุกอย่างเลยนะครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ